สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mortal Shell กันอีกครั้งนะครับ นี่น่าจะเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์ Mortal Shell ที่เราจะเล่นกันต่อแล้วนะครับ ก็ไปลุยกันเลย เพราะเราเก็บชุดได้หมดแล้ว อาวุธก็ได้หมดแล้วเช่นกัน นี่คือศพแรกนะฮะ ศพที่2 ศพที่3 shell ทั้ง 4 และ shell ที่เราใส่อยู่คือ 4 shell 4 อาวุธ อาวุธอยู่ข้างบน มี 1 2 แล้ว 3 4 คืออันที่เราใช้อยู่นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ มาคุยกับเฮียแก
Stay back.
โอเค
It's time.
Enter the Hole เพื่อไปสู้กับบอสสุดท้ายนะครับ ก็คือบอสที่เราคุยตะกี้นี่แหละ นั่นแหละคือบอสสุดท้ายของเรา มา จะหมู่จะจ่า จะว่ายังไงก็มา จื๊บ เหมือนนกเว้ย
It's all wrong.
มันผิดทั้งหมด
The visions have dissolved into darkness.
วิสัยทัศน์ที่มืดมน มึงใส่หน้ากาก เปล่า
There is no ascension. Only an endless abyss,
เราต้องจบบาปกรรมที่เราได้เริ่มต้นกันไว้
growing as I stretch my wings,
ความโกลาหลปีกไก่ 2 ท่อนข้าวเหนียวอีก1 จุก
he exhausts me. I've fallen
แจ่วบองอีก1
into a sea of shadows.
กระปูเขียวกูแปลอะไรกูเนี่ย
I remember warmth and light, but even that is fading.
มีเดือยด้วย
The visions weren't for me.
ตัวอะไร
They were for you.
วิสัยทัศน์ไม่ได้เพื่อข้าแต่ เพื่อเจ้า
Are you not meant for this blighted place after all? But why should you get to escape
ว่าคุณควรจะ หลบหนีทำไม
while the rest of us remain mired in this miserable pit?
มึงตัดภาพปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่กูดูไม่รู้เรื่อง
It's senseless, this injustice. If I can't ascend, neither will you. No one will.
คือถ้ากูไม่ได้ มึงก็ไม่ได้ประมาณนั้น โอเค ตัวละครกูก็ไม่เห็นจะพูดเลย คือมึงตัดภาพไปตัดภาพมาอีเพื่ออะไร เหมือนเอเลี่ยนเว้ย ตัวใหญ่มากเลย เอาวะ หมู่หรือจ่าก็ลุยมาเลยดีกว่ามา เฮ้ยเจ้าโอ้โหเหมือนบินได้วะ ปั๊บ เฮ้ยเจ้าเฮ้ย โว้โว้โว้เราต้อง ระยะด้วยเฮ้ยจะมาหืบ รักษาระยะ เฮ้ยมีจิกมีจิก โอ้ยโดนเต็มเต็ม โว้โว้โว้อันตราย อุ้ย อุ้ยหลบครับผมกูไม่ได้ตีเลย เฮ้ยโดนเว้ย เฮ้ยเจ้ามาหือ ยากินยาไอ้หนุ่ม อุ้ยเกือบ มา อุ้ยเกือบ โอ้โดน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 จ้ะโดนจ้ะ ใจเย็น โอ้ยมึงปวดวิ่ง ปวดแล้วก็ อุ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ย หวดสิครับผม หวดสิครับผม เฮ้ยเจ้าเฮ้ย เฮ้ยเจ้าเฮ้ย เอ้ยหมูโดนขึ้นหาผม ค่อยๆนะเราต้องมีสมาธิ โอ้ยโดนเต็มๆกู เอ้ยหวดดีครับหวดดีครับผม หวดอีกทีหนึ่ง โอ้ย แข็งตัว โอ้ขึ้น อุ้ยชิบหายแล้ว โอ้ยเกือบ กินยารอ อุ้ย หัวสิครับผม โอ้ย โอ้คลื่นสองช็อต คลื่นมันมาสองครั้งอ่ะ โอ้ยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนเลือดมึงเพิ่มมะเนี่ย เอ้ย อุ้ย อะไร เฮ้ยจะบอกเฮ้ย โว้เชี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ย กลางอากาศ อะไรก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ หัวสิครับผม มันเป็นการต่อสู้ที่ใช้ความอดทนสุดๆเลยวะ โอ้โหแล้วโดนคลื่นน้ำอ่ะ อยู่ไหนวะ อุ้ยดีแข็งตัวทัน ไม่ได้ครึ่งหลอดมึงเลยนะเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวไม่มีแรง เรายังไม่ใช่เฟสทอง วาย ขึ้นน้ำอีกแล้วเชย เดี๋ยววะ แข็งไว้ก่อน แข็งไว้ก่อน หุ้ยจะบอกเฮ้ย หมุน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  เราไม่โลภเยอะเราไม่โลภเยอะ คือน้ำเวตไลนี่มาอีกแล้ว โอ้แข็งไว้ก่อนมึงอยู่ไหนวะ เฮ้ยเอาดิมาเลยมาเพื่อนมาเลยมา อะไรอะไรหนุ่ม พวกมึงอะไรของพวกมึงเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้วตายห่าแล้วตายห่าแล้ว เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน ผมมาไกลถึงขนาดนี้กูจะไม่ยอมตายเปล่าเด็ดขาดเฮ้ย อยู่ไหนวะ เออกูว่าแล้วต้องหลบทับกู โอ้ชิตมันกลิ้งมันกลิ้ง โอ้โหไม่เอาหน้าเพื่อน มา ขึ้นน้ำอีกแล้ว แข็งตัวไว้ จะไม่ยอมตายเด็ดขาด เอาวะ เฮ้ยจะพาหมุนพิฆาตปัตตภี อยู่ไหนวะ อะไรวะนะ คืออะไรวะนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเพิ่มเลือดนี่หว่า ชิบหายแล้วกูต้องสู้พวกมึงด้วยเหรอเนี่ย ไม่ต้องฆ่าวะ ไม่ทันก็ไม่เป็นไร ไม่ทันไม่เป็นไรไม่ทันไม่เป็นไร วิ่งโห โหเกือบครึ่งหลอดกูสู้ตั้งนานกูกินไก่เล่นเลยไก่เปล่าวะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ยเจ้าปึ๊บ โหกูสู้ตั้งนาน อุ้ยมีท่าหมุน somersault หมุนเหรอ เฮ้ยกิ้งแน่นอนเหมือนกิ้งเลยเหมือนกิ้งเลย อุ้ยเจ้าปึ๊บ โอ้ย เอาดิครับ เอาวะ หวดหุ้ยจู โอ้โห ขึ้นน้ำอีกแล้วขึ้นน้ำอีกแล้ว ขึ้นน้ำอีกแล้ว วาย โอ้โหใกล้ตายอยู่แล้วนะเพื่อน อุ้ย เฮ้ยมาจากไหนวะ เดี๋ยวเฮ้ยมึงจะสแปมใส่กูอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวนะ ตายกูตายไอ้กูเกือบ เพิ่มเลือดหน่อยเพิ่มเลือดหน่อย กูจะไม่มาตายที่นี่หรอกนะ กูมาไกลมากแล้ว หวด รักษาระยะสู้มันให้ได้ โอ้โหท่าน้ำนี่แม่งเหี้ยจริง โอ้โหยังมีน้ำขึ้นสองคือเหี้ยไม่ โอ้โห เกือบ โอ้ยเกือบ เอ้ยหวดว่ะ อุ้ยใกล้ตายแล้วมึงใกล้ตายแล้ว มึงอย่าทำอย่างนี้กับกู อุ้ยกูจะไม่ยอมตายเด็ดขาด อุ้ย อุ้ยเกือบ เฮ้ยกูจะชนะอยู่แล้วกูจะชนะอยู่แล้วยอมกูเถอะ กูทุ่มสุดตัวเลยเนี่ยกูกินยาซ้ำๆเลยเนี่ย
This moment over and over.
โอ้เกือบ
Am I now to witness your ascension?
เงยขึ้นคอ ไอ้ท่าคลื่นน้ำเนี่ยมัน นรกใช้ได้เลยนะ
Or will you shepherd me across the threshold?
นี่กูสู้กับ
I see nothing now.
อสุรกายมาตั้งเยอะสุดท้ายกูมาสู้กับไก่เดือยกระเพื่อมเนี่ยนะ
Nothing at all.
เฮ้ย ไอ้ท่าน้ำนี่คือน่ารำคาญสุดเลยเอาท่าอื่นของมันเฉยๆมากเลยนะ ไปสิครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมนะครับ Mortal Shell นี่คงจะเป็นปลายทางของตอนจบของเราแล้ว เราเอามาเพื่อจะไปในเส้นทางวาล่าของพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่ทุกท่านรับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ถือว่าทุกท่านมีความอดทนสูงมากนะครับกับการเล่นเกมของผมนะครับ ในเรื่องกูไม่แปลเลย กูเน้นเล่น gameplay อย่างเดียวเลย ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับ สำหรับทุกท่านที่รับชมนะครับถอดเกราะเหลือแต่วิญญาณกลับไปสู่สุคติ งั้นก็เอาไว้เจอกันต่อไปนะครับในเกมหน้านะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับผม สายันสวัสดิ์ครับ สู่ความเวิงวางอันไกล ไปสักทีเนี่ยคน